วันนี้เราจะพามาชมตัวพริกไทยนะคะ อันนี้เป็นพริกไทยที่เราจะปลูกไว้กับต้นไม้นะคะ อันนี้ปลูกไว้กับต้นส้มจี๊ดนะคะ ก็คือเรายังสามารถที่จะได้ผลผลิตจากตัวส้มจี๊ดอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าเราสามารถที่จะ ปลูกพืชอีกชนิดหนึ่งที่สามารถที่จะอยู่กันได้ อันนี้เป็นพริกไทยนะคะ เราปลูกไว้ที่โคนต้นของมัน อันนี้เป็นโคน ส่วนโคนของส้มจี๊ด เวลาปลูกไปก็ตัวพริกไทยก็จะใช้ตัว ส้มจี๊ดนะคะ เป็นเหมือนค้างขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็จะออกลูกแบบนี้ อันนี้ก็เป็นต้นเหมือนต้นสตอนะคะ อันนี้ต้นสตอ มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นแบบพันต้นขึ้นไป จนไปถึงปลายยอดเลยค่ะเนี่ย ดูขึ้นไป อันนี้ก็คือตัวพริกก็คือเราสามารถขายได้ทั้งเป็นพริกไทยอ่อน แล้วก็พริกไทยดำนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่ได้เก็บก็คือเขาจะไว้แก่ก็ทำเป็นพริกไทยดำแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่า เก็บตอนอ่อนๆก็ใช้ในการ ขายเป็นพริกไทยอ่อน แล้วก็ตัวไปทำพวกเครื่องไอ้ผัดเผ็ดผัดอะไรเนี้ยนะคะ ไว้ใส่ ตอนทำกับข้าวมันจะช่วยชูรสอาหารค่ะ นี่ดู อันนี้คือที่ต้นส้มจี๊ดนะคะ เนี่ย อันเนี้ยเก็บได้แล้วนะ ขนาดเท่านี้เก็บได้แล้วเก็บมาทำเป็นกับข้าวนะคะ อาหารภาคใต้หรือว่าพวกผัดเผ็ดอะไรนี่นะคะ มันจะทำให้รสชาติอร่อยแล้วก็ หอมค่ะ เดี๋ยวไปดู ที่กออันนี้ก็คือที่ต้นมะนาวนะคะต้นนี้ปลูกยังไม่เท่าไหร่ก็คือต้นมันก็จะขึ้น เป็นพุ่มแบบนี้มาเลย เดี๋ยวดูระยะ นี่จากโคนต้นขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะเป็นพุ่มขึ้นไปอย่างนี้นะคะตอนนี้ก็คือเก็บผลผลิตได้แล้ว อันนี้มันก็จะอยู่ไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะขึ้นต่อยอดไปเรื่อยๆ แล้วก็เวลาขยายพันธุ์ก็เขาจะใช้วิธีการ บางทีเขาจะใช้ตอนเป็นตุ้มเอา เพราะว่ามันจะมีระหว่างข้อต่อเนี่ยมันยังมีรากอยู่ ตอนเป็นตุ้มแล้วก็เอาไปขยายพันธุ์ได้ นี่ดูเมล็ด นี่เม็ด นี่คือพริกที่ ถ้าเกิดจากกินอ่อนๆก็ขนาดนี้ก็พอจะเก็บได้แล้ว ก็คือมันสามารถแปรรูปได้เป็นเม็ดพริกแห้งที่เขาขายกัน ราคาสูงอยู่นะคะ เม็ดพริกเวลา ที่เราไปซื้อมันจะขายเป็นถุงเล็กๆหรือไม่ก็ทำเป็นใส่ขวดอะไรเงี้ยก็ราคาสูงอยู่ นี่ก็คือถ้าเกิดมีที่ว่างๆก็คือปลูกไว้ ที่ใต้ต้นไม้นะคะ มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่อยากให้มันสูงมากเราก็ทำเป็นค้างไว้นะคะ เดี๋ยวพามาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นต้นที่แบบว่าเราไว้ทรงพุ่มที่แบบเป็นเสาไม้นะคะ มันไม่สูงเท่าไหร่ทำให้เราเวลาเราเก็บมันจะเก็บง่ายนะคะ ถ้าเกิดขึ้นบนต้นไม้บางทีมันต้องปีนขึ้นไป มันต้องแบบเก็บยากหน่อย เราก็ให้มันขึ้นเป็นเสาแบบนี้นะคะ มันก็จะคลุมอยู่แบบนี้ อันนี้ลูกเก็บได้แล้วเนี่ย ลูกกินได้ละ ส่วนอันนี้ มันแก่จัดแล้วเราก็เก็บไปตากแดดทำพริกไทยดำนะคะ เดี๋ยวเวลาเขาทำพริกไทยดำเก็บไปแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไง เห็นไหมคะว่าลูกมันเยอะ เนี่ยถือว่าพอดกพอสมควรอยู่นะคะ เนี่ย เห็นไหมลูกเยอะเลย เนี่ยลูกอยู่ใต้ใบเนี่ย เยอะเลย อายุการเก็บเกี่ยวก็เยอะอยู่นะคะ ต้นนี้ปลูกมานานละ เก็บเกี่ยวได้อยู่นานแล้วนะคะ เนี่ย เห็นไหม มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ แตกยอดแตกอะไรไปเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าเกิดปลูกก็เราสามารถสร้างรายได้ก็คือได้เก็บเม็ดอ่อนนะคะ ขายแล้วก็ทำเป็นพริกไทยดำ แล้วก็สามารถที่จะ ตอนต้นกิ่งพันธุ์นะคะ ขายได้อีกทอดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ใช้วิธีการตอนเหมือนตอนต้นไม้ธรรมดาทำเป็นตุ้มเล็กๆก็ได้ค่ะ เพราะมันจะมีรากอยู่ตามข้ออยู่แล้ว เนี่ย สวย ถ้าเกิดใครมี ที่ว่างๆข้างบ้านปลูกไว้กินเองอะไรเงี้ย เวลาทำกับข้าวจะได้ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเนาะ ถ้าเกิดเหลือเราก็สามารถที่จะเอามาตากแดดแห้งขายได้อีกทีนึง มันก็มีประโยชน์เพราะว่า มันแบบเราสามารถแปรรูปได้ง่ายโดยแค่การตากแดดเอง มันจะง่ายกว่าอย่างอื่นนะคะ ซึ่งราคาตัวพริกไทยก็ไม่เคยเห็นจะถูกเลยนะคะ ก็ซื้อ กินอยู่ก็แพงอยู่นะคะ เนี่ยดู ถ้าเกิดใครมีข้างบ้านก็ลองปลูกดูนะคะ มันก็มีประโยชน์ แล้วก็ไว้ทำกับข้าวเองก็ดีค่ะ จะขายจะปลูกเป็นเชิงพาณิชย์ที่ว่าไว้ขายก็ ปลูกผสมผสานไปก็โอเคนะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะจะเป็นการแปรรูปค่ะ เพราะว่าเมื่อพริกไทยมันแก่แล้วนะคะ เราก็จะเก็บตัวพริกไทยมาแล้วก็เอาเฉพาะเม็ดไว้นะคะ ส่วนก้านก็ทิ้งไปนะคะ แล้วทำการเลือกตัวเม็ดที่มันเสียๆออกไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปตากแดดก็จะได้ตัวพริกไทยดำค่ะ ตัวนี้ก็คือตัวก้านที่เราเอาออกไปนะคะ หลังจากที่แกะเม็ดออกแล้ว แล้วก็ทำการฝัดนะคะ ภาษาไทยว่าฝัด ใช้ตัวเหมือนเจ้ยหรือกระด้งก็ได้นะคะ เพื่อเอาซี่สิ่งที่ไม่ใช่เม็ดออกไปค่ะ หลังจากนั้นก็นำไปตากแดดก็กลายเป็นพริกไทยดำตามที่เราได้ซื้อกินกันค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปดีๆให้ดูตลอดเลยค่ะ